เป็นร้านเดียวในไทยที่มีบุฟเฟ่ซูชิโอโทโร่ราคาถูกมาก และที่สำคัญนะ ยังกินซาซิมิชูโทโร่และอากามิไม่อั้นอีกด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Miyagi restaurant และนี่คือซาซิมิพรีเมียมที่เราสั่งเซตนี้นะ ข้างนอกแพงแน่นอนแต่เรากินบุฟเฟ่ต์เปิดด้วยชูโทโร่เนื้อเด้งหอมหวานสะใจ ต่อด้วยอากามิเนื้อแน่นสดมากจริงๆเพื่อน และมาต่อด้วยหอยโฮตาเตะโอ้โห เนื้อเด้งๆเลยอะและที่สำคัญซูชิเซตนี้ห้ามพลาดซูชิโอโทโร่เนื้อหวานละลายในปากคือที่สุดของเพื่อนอันเนี้ยโคตรชอบเลย ซูชิชูโทโร่เนื้อแน่นนุ่มอร่อย ตามมาด้วยอิคุระซูชิโอ้โหดูดิไข่ปลาแน่นๆเลย แต่ซูชิอุนางิของเราอะเฉยๆนะ อีกหนึ่งเมนูโปรดของเราคือนี่เลยซาซิมิแซลมอนเนื้อค่อนข้างสดนะฉ่ำดีเราชอบนะ เราว่าลายสวยด้วยนะ อีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดนะคือสเต็ก ribeye นะ เราว่าโอเค และนี่ก็เป็นเหล่าซูชิหอยต่างๆ นี่เลยหอยปีกนกเราว่าโอเคอันนี้คือหอยอะไรไม่รู้แต่หวานดีชอบ
ขึ้นมาอีกหน่อย เออป้า
อันนี้จะเป็นเอ็นกวาซูชินะเราว่าเฉยๆร้านนี้อยู่ชั้นสองในตึก